เสียเวลา เราลุกมา เราให้เราลุกมา เหมือน
ครับวันนี้โรงเรียนทุ่งไชยพิทยารัชมังคลาภิเษกนะครับ ก็มีกิจกรรม ส่งเสริมประชาธิปไตยภายในโรงเรียนนะครับ โดยการเลือกตั้งประธานนักเรียนนะครับ ปีนี้มีผู้สมัครทั้งหมด สาม คน รูปแบบการเลือกตั้งปีนี้ก็เป็นรูปแบบที่ทันสมัยนะครับ โดยได้รับความร่วมมือจากกกต.จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เป็นอย่างไรบ้างไปดูกันนะครับ
ไทยด้วยมือของเรา
ถึงเวลาใช้สิทธิที่เราเป็นคนไทย ถึงเวลาใช้เสียงผลักดันให้ก้าวไกล เลือกคนดีเป็นตัวแทน พัฒนาประเทศไทย หนึ่งเสียงทรงพลังจงใช้มันด้วยหัวใจ
เลือกตั้งกันเด้อพี่น้อง เลือกตั้งกันเด้อพี่น้อง อย่ามัวมางเมินรอวาสนา อย่าลืม ยี่สิบสี่ มีนา เลือกคนดีเข้าสภาดูแลประชาเปลี่ยนแปลงเมืองไทยชาติจะก้าวไกลด้วยมือของเราประชาก้าวไกลด้วยมือของเรา โอ้
ทุกทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมเหมือนกันเหมือนกัน อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงร่วมกันเลือกคนที่ดีเข้ามา เสียงของทุกคนเป็นเสียงที่จะเปลี่ยนบ้านเมืองให้ดีขึ้นมา อย่าลืมเข้า
ค่ะต่อครั้งอะค่ะ
เราเข้ามาในคูหา
ว่าตอนนี้โหลดได้ประมาณ สิบสอง คน ใช้เวลา เจ็ด นาที
มีในใจแล้วว่าจะเลือกใครใช่ไหมครับเพื่อนเราสามคน
แต่ถ้าในการโหลดคูหาก็จะใช้อีกระบบหนึ่ง
มีผู้สมัครอยู่สามหมายเลข
โอ้
เตรียมตัวกันให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง พร้อมกันแล้วใช่ไหมพร้อมกันแล้วหรือยัง เปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยมือของเรา
ถึงเวลาใช้สิทธิที่เราเป็นคนไทย ถึงเวลาใช้เสียงผลักดันให้ก้าวไกล เลือกคนดีเป็นตัวแทน พัฒนาประเทศไทย หนึ่งเสียงทรงพลังจงใช้มันด้วยหัวใจ
เลือกตั้งกันเด้อพี่ น้องเลือกตั้งกันเด้อพี่น้องอย่ามัวมางเมินรอวาสนา อย่าลืม ยี่สิบสี่ มีนาเลือกคนดีเข้าสภาดูแลประชาเปลี่ยนแปลงเมืองไทยชาติจะก้าวไกลด้วยมือของเราประชา
ทุ่งชัยพิทยารัชมังคลาภิเษกนะครับก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ ทางสำนักงาน คณะกรรมการการเลือกตั้ง จังหวัดศรีสะเกษเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของ เครื่องมือที่จะใช้ในการเลือกตั้ง ซึ่ง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในวันนี้นะครับ การเลือกตั้งครั้งหน้า นะครับอันใกล้นี้ที่จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่น ก็คงจะได้ไปใช้สิทธิ์เป็นครั้งแรก ส่วนลูกๆที่อยู่อายุยังไม่ถึงสิบแปดปีเราก็ได้ ใช้สิทธิ์ของตัวเอง ในระบอบประชาธิปไตยที่จะเลือก ตัวแทน นะครับเลือกตั้งตัวแทนของเราซึ่งประเทศไทยเรานั้นเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุข ในการจัดการเลือกตั้งถ้ามองถึงในระดับประเทศ ก็มีผู้ที่ดูแลรับผิดชอบอยู่ก็คือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีการเลือกตั้งในระดับประเทศที่เป็นตัวแทนของพวกเราก็คือสส และก็ไล่ลงมาที่อยู่ในท้องถิ่น ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ก็จะมีการเลือกตั้งในระดับของท้องถิ่นที่เป็นเทศบาล
ถึงเวลาใช้สิทธิ์ที่เราเป็นคนไทยถึงเวลาใช้เสียงผลักดันให้ก้าวไกลเลือกคนดีเป็นตัวแทนพัฒนาประเทศไทยหนึ่งเสียงทรงพลังจงใช้มันด้วยหัวใจ
เลือกตั้งกันเด้อพี่น้องเลือกตั้งกันเด้อพี่น้องอย่ามัวมางเมินรอวาสนา อย่าลืม ยี่สิบสี่ มีนาเลือกคนดีเข้าสภาดูแลประชาเปลี่ยนแปลงเมืองไทยชาติจะก้าวไกลด้วยมือของเรา
ขณะนี้นักเรียนก็ทยอยมาลงคะแนนเสียงเรื่อยๆนะครับ มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงนะครับ ผลการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรนั้นก็อดใจรอนะครับ เนื่องจากปีนี้เราใช้ระบบเลือกตั้งแบบทันสมัยนะครับ ผลการเลือกตั้งก็จะออกมาอย่างรวดเร็วนะครับ ด้วยการประมวลผลของเครื่องลงคะแนนแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
เป็นเสียงที่จะเปลี่ยนบ้านเมืองให้ดีขึ้นมา อย่าลืมเข้าสู่คูหาเลือกตั้งเพื่อประชาธิปไตย
ท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว เชิญออกจากคูหาได้แล้วค่ะ
เตรียมตัวกันให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง พร้อมกันแล้วใช่ไหมพร้อมกันแล้วหรือยัง เปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยมือของเรา
ถึงเวลาใช้สิทธิที่เราเป็นคนไทยถึงเวลาใช้เสียงผลักดันให้ก้าวไกลเลือกคนดีเป็นตัวแทนพัฒนาประเทศไทยหนึ่งเสียงส่งพลังจงใช้มันด้วยหัว
เลือกตั้งกันเด้อพี่น้องเลือกตั้งกันเด้อพี่น้องอย่ามัวมางเมินรอวาสนา
ท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว
อย่าลืม ยี่สิบสี่มีนา
เชิญออกจากคูหาได้แล้วค่ะ
เลือกคนดีเข้าสภาดูแลประชาเปลี่ยนแปลงเมืองไทยชาติจะก้าวไกลด้วยมือของเราประชาก้าวไกลด้วยมือของ
หลังจากนักเรียนใช้สิทธิ์เลือกเบอร์ที่ชอบในเครื่องสีเขียวนี้นะครับ ทันทีที่กดปุ๊บนะครับคะแนนก็จะลิงก์มายังเครื่องสีส้มนะครับ เมื่อนักเรียนใช้ สิทธิ์ครบหมดทุกคนแล้ว การประมวลผลผู้ชนะหรือว่าคะแนนของผู้สมัครแต่ละเบอร์นะครับก็จะปรากฏในเครื่องสีส้มทันทีนะครับ เดี๋ยวเราลองติดตามดูนะครับว่าใครจะได้เป็นประธานสภาโอ้ เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับว่าใครจะได้เป็นประธานนักเรียน ในปีการศึกษานี้นะครับ ติดตามครับ
เตรียมตัวกันให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง พร้อมกันแล้วใช่ไหมพร้อมกันแล้วหรือยัง เปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยมือของเรา
ถึงเวลาใช้สิทธิที่เราเป็นคนไทยถึงเวลาใช้เสียงผลักดันให้ก้าวไกลเลือกคนดีเป็นตัวแทนพัฒนาประเทศไทยหนึ่งเสียงส่งพลังจงใช้มันด้วยหัว
เลือกตั้งกันเด้อพี่น้องเลือกตั้งกันเด้อพี่น้องอย่ามัวมางเมินรอวาสนา อย่าลืม ยี่สิบสี่ มีนาเลือกคนดีเข้าสภาดูแลประชาเปลี่ยนแปลงเมืองไทยชาติจะก้าวไกลด้วยมือของเราประชาก้าวไกลด้วยมือของเรา โอ้
ทุกทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมเหมือนกันเหมือนกัน อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงร่วมกันเลือกคนที่ดีเข้ามา เสียงของทุกคน เป็นเสียงที่จะเปลี่ยนบ้านเมืองให้ดีขึ้นมา อย่าลืมเข้าสู่คูหาเลือกตั้งเพื่อประชาธิปไตย